Hallo Schatz, wo bist du? Es ist schon elf Uhr, es ist schon spät. สวัสดีค่ะ German One Minute ของเราในวันนี้จะพาทุกคนมาดู สอง คำสั้นๆ ง่ายๆ แต่หลายๆ ครั้งอาจจะสร้างความงุนงงได้ อย่างตัวอย่างต้นคลิปนั้นที่ครูพูดว่า schon ตรงนี้ทุกคนคงจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีว่า schon ใช้ในความหมายว่า already หรือเรียบร้อยแล้วเนาะหรือแล้ว อย่างเช่นครูบอกว่าตายแล้วเธออยู่ที่ไหน ตอนนี้มัน สิบเอ็ด โมงแล้วนะคะ สายแล้วอ๋อแบบนี้เป็นต้นคำตรงกันข้ามกับคำว่า schon นั้น เราจะใช้คำว่า erst นะคะ ซึ่งแปลว่าเพิ่งจะ อย่างเช่น ในกรณีแรก ปลายทางที่ครูพูดสายด้วย หรือแฟนของครูอาจจะตอบกลับมาว่า นี่ es ist erst elf Uhr wir haben noch Zeit นะคะ อะไรกัน มันเพิ่งจะ สิบเอ็ด โมงเอง เรายังมีเวลาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น schon กับ erst ก็จะเป็นคำที่ใช้ตรงกันข้ามที่เราได้ยินกันอยู่บ่อยๆ แต่ว่าคำว่า erst นั้น นอกจากจะแปลว่าเพิ่งจะที่เราคุ้นเคยแล้ว ในบางกรณีก็ยังสามารถแปลได้อย่างอื่น หรือใช้ในบริบทอื่นได้ด้วย ส่วน erst ในอีกความหมายหนึ่งนั้นนะคะ ก็จะมีความหมายที่แตกต่างออกไป เช่นครูพูดว่า เธอจะไปเยอรมันเมื่อไหร่ เธอจะไปเที่ยวเมื่อไหร่ แล้วเราตอบว่า erst in zwei Wochen ในอีก สอง อาทิตย์นู่นฉันถึงจะไป หรือเธอจะไปเรียนต่อที่เยอรมันเมื่อไหร่กันเนาะ erst in einem Jahr ในอีกหนึ่งปีข้างหน้า ซึ่งในกรณีนี้เราไม่สามารถแปล erst ว่าเพิ่งจะได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ German One Minute คงจะไขข้อข้องใจทุกคนว่าเมื่อไหร่ที่เราจะใช้ schon เมื่อไหร่ที่เราจะใช้ erst ในความหมายว่าเพิ่งจะ หรือเมื่อไหร่ที่เราจะใช้ erst ในความหมายว่าในอีก วันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้คุณครูไปก่อน Auf Wiedersehen. Tschüss. เอาเอาได้เลยใช่ สวัสดีค่ะ German One Minute ในวันนี้ ในวันนี้ <laughs> Nochmal.
Soll ich ein Foto von Ihnen zusammen machen?
Nein, danke, gerne. Also,
เออ
nicht gerne.
<laughs> Dankeschön. เสร็จ